สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ ชื่อมริวรรณสามชาลีนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ทรัพยากรบุคคลค่ะ บริษัททาทาสตีลการผลิตประเทศไทยจำกัดมหาชนนะคะ อยู่ที่จังหวัดชลบุรีค่ะ
ครับ วันนี้ตำแหน่งงานที่คุณมาริวันกำลังมองหาอยู่เป็นตำแหน่งงานอะไรครับ
วิศวกรโลหการค่ะ
ชื่อตำแหน่งภาษาไทยคือวิศวกรโลหะการนะฮะเดี๋ยวลองใส่มีชื่อภาษาอังกฤษควบคู่ด้วยไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ มีค่ะ
เป็น Metallurgical Engineer หรือเปล่านะครับมัน
ค่ะใช่ค่ะ
เป็นชื่อโอเคงั้นเดี๋ยวเราใส่วิศวกรโลหะการนะครับก็จะเป็นชื่อที่อาจจะกลุ่มเฉพาะแหละแต่ว่ามีนะครับครับ
ระบบ grouping ชื่อภาษาอังกฤษเผื่อไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้
แล้ว ครับผม
เราพิมพ์ภาษาไทยเนื้องานของคนนี้ครับเขาต้องทำอะไรประมาณไหนบ้างครับ
เนื้องานนะคะที่ต้องดูแลก็คือดูแลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ใหม่ๆอะค่ะแล้วก็มีการนำเสนอผลิตภัณฑ์ให้กับลูกค้าประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็รับข้อร้องเรียนจากลูกค้ามาประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อเหมือนเป็น service ไปด้วย
แล้วก็มาปรับปรุงสินค้าค่ะ
ครับทีนี้คำ keyword ที่อยากเห็นในเรซูเม่ของคนที่มีคุณสมบัติตามที่เราต้องการอยากเห็นคำว่าอะไรหรือว่ามีโปรแกรมมีทักษะอะไรบ้างไหมครับสามารถใส่ได้เลย
โอเคได้
ก่อนอื่นก็คงเป็นสาขาโลหะการนะคะแล้วก็ในงานก็คือจะเป็นในเรื่องของ
ครับ
Steel Making Rolling Mill อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
Rolling Mill โลหะการนะครับได้ครับงั้นเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยอาจจะมาเลือกชื่อตำแหน่งเพิ่มนะครับ
engineer ใส่เข้าไป งั้นเดี๋ยวส่วนของชื่อตำแหน่งเดี๋ยวเราใส่คำว่าที่เป็น metallurgy เผื่อไว้หน่อยแล้วกันนะครับ
ค่ะได้ได้
จะได้ชัดขึ้นครับ
ทีเดี๋ยว ไม่ได้ใช้ชื่อแบบนี้เป๊ะๆ
ครับเพราะบางที่อาจจะมีการเรียกชื่อที่คล้ายกันแต่อาจจะไม่เหมือนกันซะทีเดียว
แบบเป็น metallurgy เฉยๆนะครับไว้หน่อย
อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะอาจจะไม่ได้ใส่ใน keyword แต่มาใส่ในชื่อตำแหน่งแทนก็ได้นะครับเป็นชื่อตำแหน่งเฉพาะเลย
ครับ โอเคทีนี้ในส่วนของ
นะครับ
keyword นะครับที่เราอยากเจอเมื่อสักครู่มีโลหะการใช่ไหมครับแล้ว
โลหะการครับผม
ค่ะ
ก็ rolling mill ใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
มีตัวระบบหรือว่าตัวฟังก์ชันงานไหนที่อยากเห็นหรือว่าอยากให้เขามีประสบการณ์มาก่อนไหมครับ
ในเรื่องของ lab ดูเกี่ยวกับ lab ก็ได้นะคะ
มีชื่อเฉพาะเลยไหมครับหรือว่าเป็นแลบธรรมดาก็ได้
ไม่มีชื่อเฉพาะค่ะ
อ๋อถ้าเกิดมีทางด้านแลบ
จริงๆเสริมคุณมณิวันนิดนึงครับในส่วนของชื่อตำแหน่งในระบบของ JobTopGun เนี่ยมันจะไปจับแบบเป๊ะๆให้เลยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราใส่วิศวกรโลหะการหรือ
อืม
metallurgy เนี่ยมันก็จะไปหาเรซูเม่ที่ต้องเป็นชื่อนี้เท่านั้นแต่จริงๆถ้าเกิด
แล้วก็ค่อนข้างชัดเลย ครับ
อืม
ว่าเราไม่ซีเรียสว่าเอ๊ะเราไม่จำเป็นต้องชื่อนี้ก็ได้เราอาจจะใส่
ครับอีกวิธีหนึ่ง
ชื่ออื่นๆเป็น engineer อื่นๆอะไรเงี้ยครับแล้วมาใส่
ครับ แล้วมาใส่ ครับ
keyword ที่เป็นโลหะการแทนก็ได้แ
ใช่ก็ได้
อ่าฮะ
ต่ว่าเดี๋ยวแบบแรกเราเอาแบบตรงที่สุดให้
แบบเป๊ะๆเลยแบบเป๊ะๆเลยด้านล่างตรงคำ
ค่ะ
keyword ก็จะมีระบบมีคำแนะนำนะครับอยู่ด้านล่างด้วยซึ่งสามารถเลือกเพิ่มเติมได้นะครับ
อ่าฮะ
พวก milling steel ได้ไหมครับ steel
Steel making ค่ะได้ค่ะ
ได้นะ
ได้หมดเลย
Steel making ก็ได้นะคะ
steel making ได้
Making Steel ธรรมดาก็ได้
steel ธรรมดา
ค่ะ
ประมาณนี้นะครับเบื้องต้น
โอเค
งั้นเดี๋ยวไปดูผลลัพธ์กันนะครับ
เรา ลองค้นหาแบบใบสมัครที่ใช้ตำแหน่งนี้และมี
ตรงๆเลย
keyword นี้ดูก่อนนะครับว่ามีประมาณกี่
ครับ ใช่ฮะ อันนี้จะเรียกว่าเป็น specialist ก็ได้นะครับเฉพาะด้านเลยนะครับเบื้องต้นพบทั้งหมด 43 เรซูเม่นะครับจากชื่อตำแหน่งคำ
อืม
keyword ที่เรากำหนดไว้เมื่อสักครู่นะครับ
ครับ
กำหนดแคบลงมาเกี่ยวกับเกรดเฉลี่ยก็ได้นะคะ2.5 ค่ะ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวเราลองใส่ตัวเรื่องของเกรดเฉลี่ยขึ้นมาด้วยอันนี้เป็นตัวกรองที่อาจจะไม่ได้ใช้บ่อยนะแต่เชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะได้ใช้นะครับเกรดเฉลี่ย 2.75 นะครับ
2.5ค่ะ
อ๋อ 2.5 ครับผม ดูผลลัพธ์นะครับจำนวนอาจจะมีลดลงไปบ้างนะครับถ้าหากว่าเกรดเฉลี่ยของ candidate อาจจะไม่ถึงนะครับตามที่เรากำหนดจากเมื่อสักครู่ 43 เรซูเม่นะครับลงมาอยู่ที่ 28 เรซูเม่นี้ก็จะเป็นผู้ที่ได้เกรดเฉลี่ยตั้งแต่ 2.5 ขึ้นไปนะครับเรามาดูคุณสมบัติของ candidate กันหน่อยนะท่านนี้เข้าสู่ระบบเมื่อวานนี้ด้วยนะครับ
วานนี้ด้วยนะครับจบโลหะการมาโดยตรงเลยแบบนี้นะครับ
โลหะการนะครับเป็น engineer ทางด้านนี้โดยเฉพาะนะครับตาม keyword ที่เราระบุไว้นะครับแล้วก็พื้นที่ที่สนใจทำงานอยู่ที่ชลบุรีด้วยนะครับ
ชลบุรีอ่าฮะ
สนใจทำงานฝั่งนั้นด้วย
ชลบุรีระยองได้ค่ะ
ปัจจุบันนี้อยู่ที่ฉะเชิงเทราถ้าตามข้อมูลนี้นะครับอันนี้คือท่านแรกลองดูอีกสักท่านหนึ่งด้านล่างครับชื่อตำแหน่งเดียวกันตามที่กำหนดเลยนะครับเป็นวิศวกรรมโลหะการและวัสดุนะครับแล้วก็มีคำ keyword นะ steel นะครับ engineer โลหะการโอเคมีครบตามนี้ถ้าคุณสมบัติประมาณนี้ก่อนพูดถึงคุณสมบัติก่อนนะครับประสบการณ์ที่เขามี keyword ที่เจออยู่ในเรซูเม่ถือว่าตรงกับกลุ่มคนที่เรากำลังต้องการไหมครับ
ค่ะตรงค่ะ
ตรงนะครับ
ถือว่าตรงนะคะค่ะ
งั้นแนะนำ
นี้อยากกรองไหนเพิ่มไหมครับ
ลองทำงานที่ชลบุรีแล้วก็ระยองสระบุรีสามที่ก็ได้ค่ะ
อ๋อพื้นที่ ครับผม
เดี๋ยวให้ทางทีมงานนะครับเดี๋ยวเลือกให้นะครับเป็นชลบุรีและระยองนะครับแบบนี้ได้เลย
ครับ ครับ
แล้วก็สระบุรี
สระบุรีด้วยนะครับชลบุรีระยองแล้วก็สระบุรีจะเป็นอีกภาคหนึ่งภาคกลางครับผมสระบุรีระบบก็จะไปกรองใน 28 ท่านเมื่อสักครู่นี้นะครับด้วยเกรดเฉลี่ยที่กรองไปแล้วแล้วก็พื้นที่ที่สนใจทำงานก็จำนวนอาจจะหายไปบ้างแต่ว่าโฟกัสอาจจะชัดขึ้นนะครับเหลือ 17 เรซูเม่ครับอยู่ในพื้นที่ 3 จังหวัดที่กำหนดแล้วก็เกรดเฉลี่ย 2.5 ขึ้นไปนะครับแล้วก็ keyword วุฒิการศึกษานะครับก็อยู่ในสายงานที่กำหนดด้วยนะท่านนี้ยังอยู่นะครับ
ครับ
จำนวนลดลงแต่ชัดเจนมากขึ้นประมาณนี้ถือว่าข้อมูลตรงกับที่สนใจอยู่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะค่อนข้างตรงค่ะ
สนใจอยู่
ตรงเลยนะครับ
ครับผม นะ
งั้นแบบแรกก็คือแนะนำแบบนี้ก่อนนะครับก็คือเอาชื่อตำแหน่ง
ครับ
keyword แล้วก็ location ตามนี้เลยนะครับส่วนอีกวิธีหนึ่งที่จะแนะนำเพิ่มเติมนะครับในส่วนชื่อตำแหน่งถ้าเกิดว่าสมมติเราดู
ครับโอเคเลย ครับ
17 คนตรงนี้หมดและเรียกสัมภาษณ์เรียบร้อยเราอยากเจอคนมากกว่านี้นะครับ
ครับ ครับ
ให้เราอาจจะลองไปใส่ชื่อตำแหน่งเพิ่มเติมดูนะครับว่าจะเป็น
ครับ
engineer อื่นๆก็ได้นะครับที่เขาอาจจะไม่ได้ชื่อวิศวกรโลหะการแต่ว่าอาจจะมี
ครับ
keyword ที่เป็น metallurgy ตรงนี้อยู่หรือว่ามีคำว่าโลหะการอยู่นะครับ
ครับ ครับเพื่อให้เจอกลุ่มคนกว้างขึ้นนะครับ
เผื่อว่าในบางองค์กรอาจจะไม่ได้ใช้ชื่อตำแหน่งแบบนี้เป๊ะๆแต่ว่าในส่วนของเนื้องานดูเรื่องของโลหะการดูเรื่องของ rolling mill อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับอันนี้ก็เป็นวิธีที่2นะครับก็คือเหมือนกับว่าใส่ชื่อตำแหน่งที่กว้างหน่อยแต่ว่าใส่คำ keyword นะครับใส่เงื่อนไขตัวกรองที่ชัดขึ้นอันนี้ก็จะเจอจำนวนที่เยอะขึ้นนะครับจำนวนที่เยอะขึ้นนะเช่นท่านแรกเป็นวิศวกรนะคือชื่อตำแหน่งนะครับแต่อาจจะไม่ได้จบทางโลหะการโดยเฉพาะนะครับแต่ว่ามีคำ
นะครับ
keyword บางคำที่ตรงกับที่กำลังมองหาอยู่ก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้อันนี้ก็คืออีกวิธีการหนึ่งนะครับแต่ถ้าแบบเจาะจงเลยแบบวิธีแรกเมื่อสักครู่นี้ก็จะแบบว่าเรียกว่าเป๊ะเหมือนกันนะเป๊ะตรงกับที่เราต้องการเลยครับ
แคบไปใช่ไหมคะ
จริงๆไม่ถึงกับแค่ไปนะแต่ว่ามันจะเจาะจงคือถ้าสมมติว่าใน 17 ท่านเมื่อสักครู่ครับก็มีกลุ่มคนตรงแล้วก็สนใจทำงานในจังหวัดที่เรากำหนดด้วยอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ต้องใช้วิธีที่2แล้วก็ได้
อืม
แต่ถ้าเกิดอยากเจอคนกลุ่มคนเยอะขึ้นก็อาจจะขยายมาใช้วิธีที่2เพิ่มเติมได้นะครับ
ก็อาจจะให้ทางคุณมริวันดู 17 คนแรกเมื่อสักครู่นี้ก่อนก็ได้ครับแล้วค่อยขยายอีกที
ใช่ครับใช่ครับผมงั้นข้อมูลประมาณนี้ถือว่า happy ไหมครับ
ได้ค่ะ happy ค่ะขอบคุณมากค่ะ
happy นะครับก็เป็นกำลังใจให้ในการหาคนตำแหน่งนี้ให้ได้เร็วๆนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณมริวันด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ